นั่นแหละให้มันปีนเลย ครับ
นี่หน่อยเอาตบโคน
เอามาชมต่อครับ
เอาเคี้ยวมาด้วย เคี้ยวอยู่ฝั่ง
อันนี้ก็หาไม้มารองได้แล้วครับ
ซ้ายในช่อง
นั่นอยู่นั่นก็มี
นะ
อยู่ในเนี่ยมันมีเดียว
อยู่ซอกไอ้เอามาเยอะๆใส่ตัดฝั่งนู้นใส่ฝั่งนู้นด้วย
เดี๋ยวก็จะ
คัตเตอร์ก็มีอยู่นั่นแหละ
ทำการลอง
เตอร์ก็มีอยู่หน้ารถ
เอาไม้วินดูก่อน
ไม่อยู่ฝั่งลุงนั่นน่ะ
ของเองน่ะหาง่ายที่ไหน
สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์ไฟเตอร์ครับ
ในป่า เอาหน้ารถนั่นแหละ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
เที่ยว
สี่อันอยู่บ้านเนาะ
โอ้ตอบไหนตอบคุยยังมีก็ต้องใส่ให้มันอยู่เลย
ข้างละ 3เลยครับ ถ้ามีใส่
สาม
เยอะๆไว้เลย
กันลื่น
ครับ
ลองเอามาวะต้องให้เขาทางนู้นตัดเอาจีดะขนม นี่ใส่ข้างนี้สองพอใส่ข้างนอก นี่นะ ว่าจะโบดนี่ ที่เราจะไปหา
เกือบถึงหม้อน้ำครับนี่
ไม่เดี๋ยวมันอยู่ตรงนั้นหมุน
ปั๊มก็ ถึงดินแล้วครับปั๊ม
ว่าจะเกี่ยวกับสอบผู้นะ อยู่บ้านอยู่แล้ว
ฝั่งนี้ก็มิดเลยครับ
พวกมาป้องฟาร์ม ถ้าไปต่อมันยาวเป๋ไปยาวเลยลุงผมแทงดูแล้ว แค่ให้มันตรงเนี้ย
ล้มแล้วก็พักก่อน
แล้วก็พัก
เราหาวิธีปูใหม่
ให้มันขึ้นได้ก่อนแล้วพักก่อน ไปต่อก็มีแต่จมยาวเลยนี่
ก่อน
ใส่ข้างละ3เลยลุง ดัดมาข้างใบเลย
บาดใบ
บาดหน่อย ลองดูใส่เยอะๆเลยเผื่อมัน
เนเวียเยอะให้เจีย
นั่นแหละ
พอวิโจ้ต่อให้ยังแก้ไว้มันที่ต้องเอาให้ เมื่อตาวิพอเนา ส่วนใบแทกปลาให้หรอ
ยัง นี่ต้อง ตัวนี้ออกก่อน
นี่เสียบเลยเสียบเข้าไบเทคเลย
ไปต้องเสียบคู่กัน เสียบคู่บน ถ้าคู่ล่างมันจะจมเลยไง
ไม่ได้วางเลย
ไม่หอย
ใส่ทีละใบมาบะ
ปากก็ติดด้วยครับปาก ชนคันดินพอดี
ใส่ตรงนี้ก่อนให้เข้ากัน เดียวก็ได้ ถ้ามันตึงเกิน โอ้ไม่ลงว่ะ
เอารองไม้เสร็จเรียบร้อย
200มันก็เอาจนมิดแล้ว
มันจะมีระดับของมันมาอยู่มันก็ ฝั่งท่อฝั่งนู้นมันก็ลึกอยู่น่ะ
เอาลองดูว่าจะขึ้นไหมครับเอาใจช่วยครับ
ไปวะ เดี๋ยวสุขสัน เดี๋ยวก่อน ขุดเสียบไม้ก่อน
ไม่ขึ้นครับ
มันจะเวียนเชมันเนี่ยเชมันเนี่ยคือเจียแต่อ้อยต่อเวลาเชื่อ
ไม่หอย
บ่เชมันเนี่ยต้องปูอนุพองไม่งั้น
ลองใหม่ครับ พอเบาเบา
เอา เป๊ะ
มันยิงแต่มาเป๋มาฝั่งนี้ได้ครับนี่
เป๊ะมาแต่ฝั่งนี้แล้วมันมาอัดถนนอ่ะ เดี๋ยว
ดูพี่ดูหม้อน้ำด้วยชนหรือเปล่า
ขุดดินออกเลย ตั้งขุดดินออกจากหม้อน้ำ
ไม่ขึ้นครับ
กว้าง
มันยิ่งแต่เป๋มาหาทางครับนี่
ดินออกจากหม้อน้ำให้กว้างเลย
มันไม่ได้หรอกไม่ต้องเดินหน้าแล้ว
อุ้ย
นั่นแหละไปหน้าอย่างเดียวลงให้มัน
ยิ่งแต่ลงลึกเลยครับ
ตั้งขุดดินออกจากหม้อน้ำให้มันขึ้นต่อมันที่หม้อน้ำหัก
มันจะเบียดมันจะอัดหม้อน้ำ จบเลย จบ
เอาเที่ยวนะ เอาเที่ยวขุดดินนะ
เฮ้ย ไม่ตั้มจบ เคยทำนาไหมนี่
ยิ่งแต่ลงครับ
นายลุงกูเด้งไหม
งานนี้
เอ้ย
ถ้าจะยาก
จอบออก
ไม่รู้ไม้ตัวนั้นมันไปถึงไหนแล้วไม่รู้ถ้าถึงท้ายเครื่องงัดเครื่อง แต่เครื่องไม่จม
คลำได้ตัว
ฮะ
มันก็คลำเจอตัวฝั่งนู้นอ่ะ
แต่เครื่องไม่จมน้ำอยู่เนาะ
ยัง
ยังเครื่องยังเหลือครับ เดี๋ยวตอนนี้แก้ปัญหา หม้อน้ำมัน หม้อน้ำติดดินแล้วครับตอนนี้
สายพานถึงน้ำ
นี่ก็ ต้องขุดดินออกก่อน
เทมาสองอันเลยตั้ม
แต่ปากมันก็พ้นแล้วปากอ่ะ
นั่นแหละมันลอยแล้วเนี่ย
มันพ้นแล้ว เพียงแต่เราขุดข้างหน้าลงให้หน่อยให้มันขึ้นมา
นั่นแหละ ให้มันตุ่มได้
นั่นแหละ
คุณแล้วก็ได้เชิญเอาไปจูให้มันรอง
มีแต่จะนี่ไง นะแก้ไปเรื่อยๆ ปัญหามีไว้แก้ แต่เราไปรบไปดังติด ไม่ถ้ามันตมได้อะลุง แล้วก็หาสเต็ปใหม่ต้องวางไม้เฉียงๆก็ ตุ๊บไปเลย เราเสียงมัน
นี่นะฮะ นี่ให้มันน้ำนะ
ปัญหาคือมันติดขอบทางครับ ติดขอบทางเลย ทำงาน ลำบากหน่อย นี่จนิตานี่ ใจจนิตาสนน
ทีนี้ตุ๊บ ลุงใส่วินอีกตัวป่ะหนู แล้ว ขุดข้างหน้านี้แล้วปูไม้ใหม่
ใส่วินข้างเดียวบ่
วินข้างเดียวก็ได้
ใส่วินข้างเดียวถ้าวินข้างเดียวไม้นี่ก็ได้
ครับ นั่นแหละ
เนี่ยครับมันน้ำมัน
ใส่วินข้างเดียว
กระสอบยังเหลือไหม
เหลือ
ติดแล้วครับ
วินข้างเดียววินยาว ต้องดูไม้ข้างหลังด้วยเรื่องบางทีมันไปงัดท้ายเครื่อง จะทำแรงไม่ได้
เราตราเฮ้ยไหม
กล้องมันขึ้นมา